ก็สบายดีครับก็
ใช่มันเป็นวิตามินมันต้องกินแล้วมันดูสุขภาพดี
ธุรกิจสบายดี เออ
เออ
ตรงนี้มีบูธนะครับถ้าพี่ๆแบบว่า
ได้ชิมทุกคนแล้ว
อ่า
อ๋อทุกคนไปกินมาแล
ใช่
ที่เป็น้
ว
ไซบูรี่ดีสุดหวานน้อย
เออ
ดีใจที่ชอบแต่ว่าไม่มีน้ำตาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เออถ้าเป็นไงบ้างมันได้ประมาณ2-3 เดือนแล้วป่ะตั้งแต่เปิดตัว
อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆจะ5 เดือนแล้วครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับเป้าหมายที่ตั้งไว้
ก็ จริงๆถือว่ายอดขายก็เป็นที่น่าพอใจอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าถามว่าเป้าหมาย ผมตั้งใจอยากจะไป global ให้ได้อะไรเงี้ยครับอยากจะขยายไปต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ยังต้องลุยกันอีกครับ
แสดงว่ายอดที่เราตั้งเป้าคือ น่าจะถึงไปแล้วหรือเปล่า
อย่างครับเป้าปีนี้ 1,500 ล้าน
1,500 ล้าน
ใช่ครับใช่
ตอนนี้1,400เป็นยังไงบ้าง
1,400 ล้าน1,400 ล้าน
ชอบมาก
กำลังเดินทางไปครับใช่ใช่กำลังพ้ยายามไปให้ถึงทีมโชคดีที่มีทีมดีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนช่วยกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เมย์ก็เก่ง
โอ ค่ะ อืม
คนยังแซวอยู่มาเพราะยอดขายแค่เปิดมาไม่กี่เดือนมันก็เป็นร้อยล้านแล้ว
ใช่ครับก็แซวอยู่แต่ว่าก็ ยังไม่ได้เบิกเงินเลยก็คือแบบว่าเอาเงินแบบว่าต่อยอด
อ๋อ
ธุรกิจไปเพราะว่า หมายถึงว่า ตัวผมกับพี่เมย์อ่ะก็ยังไม่ได้ ดึง benefit อะไรจากยอดขายอะไรเงี้ยพยายามที่จะเอาใส่เข้าไป
ไปต่อ
support ธุรกิจให้มันไปต่อได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามีอีกเยอะ ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องจัดการอะไรเงี้ย
อืมอ่ะอย่างอนงเราก็เป็นแบบว่า title sponsor นะ
จริงๆอ่ะตอนแรกที่คุยกันอ่ะ อยากจะจัดหนังกลางแปลง
อ๋อ
อ๋อ
ของอนงภาคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันค่อนข้างกระชั้นชิดก็เลยพยายามอยากจะ
เออ
support หนัง support ทีมงานเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในทีมงานของอนงอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นแบบว่าผู้กำกับทีมงานทุกคนเขาตั้งใจกันมากๆก็เลยอยากจะแบบว่าทำอะไรสนุกๆอะไรเงี้ยแต่พอดีด้วยเรื่องของเวลาเลยไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ก็เลยเป็นวันนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เลยได้อยู่ตรงนี้
ก็เลยได้อยู่ตรงนี้กันแทน
เออ
แต่ก็ดีถือว่าได้แบบว่ามาเจอทุกๆคนได้มาเจอพี่ๆทุกคน
เออ
ครับ
ตอนนี้ก็คือไปลุยธุรกิจแบบ
เต็มตัวเลยหรือเปล่า
เต็มตัวเลยใช่ไหมคะ เพราะดูเหมือนแบบ
ก็ธุรกิจเต็มที่ด้วยแล้วก็เรื่องงานแสดงก็ยังมองหาอะไรที่สนุกอยู่เต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ปฏิเสธไม่ปิดกั้นโอกาส
อืม
ไม่เลย
กับวงการบันเทิง
ครับผม มันยังเป็นเส้นทางความฝันที่ผมยังมีอะไรที่อยากทำอีกเยอะมากๆในสายการแสดง
อืม
พอวันนี้คนแซวว่าเป็น CEO ท่านหนึ่งรู้สึกยังไง
<laughs> ก็ขอบคุณดีใจแล้วก็รู้สึกว่ายังแบบว่า มีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะมากโลกธุรกิจ ในยุคที่เศรษฐกิจมันถดถอยมันก็มีอะไรให้ต้องเรียนรู้
มีความเครียดเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
อืม
พอเข้าไปลุยเต็มๆแล้ว
เออ มัน
มากเครียดไหมเหรอครับ
ตอนนี้เครียดอยู่
ตอนนี้แค่
ไม่ตอนนี้จูจีเครียดไม่
เออ
เออใช่ผมรู้สึกว่า ผมรู้พี่อย่าถือสาผมนะครับผมรู้สึกว่าผมกลายเป็นคนจริงจัง
เออ
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าเทียบกับเมื่อ2-3 ปีที่แล้วถ้าสัมภาษณ์หน้า backdrop อะไรอย่างเงี้ยพอถามปุ๊บอ่ะ เราก็จะมีแบบว่าเล่นการยิงมุกอะไรบ้างแต่ว่าพอมาจับ
มีมุกมีตบนู่นเนี่ย
part business ปุ๊บอะมันความเป็น logical ทางความคิดมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงคุณยอมรับว่าคุณเปลี่ยนไป
ผมว่าก็มีส่วนในแง่ของ mindset อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันแยกกัน
ได้ชัดเจนไหม
ออกเออได้เพราะว่าเวลาการ
ออกไหมระหว่าง
บันเทิงกับธุรกิจ
เป็นนักแสดงกับ
ผมว่ามันใช้สมองคนละซีกนะแบบว่าถ้าไป part งานแสดงเราใช้สมองฝั่งสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปทำธุรกิจมันใช้สมองฝั่งตรรกะ
เออ
แล้ว พอ logical thinking มันเยอะอะ เราไม่สามารถแบบโบ๊ะบะได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องเตรียมตัวเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเปิดกล้อง
เออ
เดือนหน้าเนี่ยครับจะต้องเปิดกล้องโปรเจกต์ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็พยายาม balance mindset ให้ได้อยู่
มันเจอจุดตรงกลางบ้างหรือยัง
พยายามอยู่เหมือนกันเพราะว่า เหมือนกับเอาเข้าจริงๆผมก็เพิ่งได้มีโอกาส มาแสดงได้จริงจังเมื่อไม่นานมานี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในแง่ของธุรกิจก็เพิ่งมีโอกาสได้มาจับเต็มตัวไม่นานมานี้มันเหมือนว่า
จับ
part นักแสดงผมก็ยังต้องเรียนรู้ และก็ยังไม่ได้เก่งมากก็มาจับโลกของธุรกิจ ที่ก็ยังไม่ได้แข็งแรงพออะไรเงี้ยมันก็เลยต้องทรงตัว ให้ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อย่างพอคนมองว่าเราเปลี่ยนไปแบบเนี้ยเรากลัวไหมว่าคนจะรักเราน้อยลงแฟนคลับอะไรที่เคยติดตามเรามาก่อนอะไรเงี้ย
โอ้ จริงๆก็ ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเพราะว่าแฟนๆของผมอะน่ารักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมก็เข้าใจเพราะว่าก็บอกทุกคนว่า ทุกคนก็มีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองเราก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอย่างน้อยเรารู้ว่าโอเคเรามีกันและกันเป็นกำลังใจมันผมว่า ทุกคนก็คงเป็นนะแบบว่า ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนหรือว่าบางทีมันลุยแล้วรู้สึกว่าโดดเดี่ยวแต่อย่างน้อยเวลารู้ว่าเรามีใครสักคนที่คอย cheer up เราผมว่ามันก็ทำให้โลกมันง่ายขึ้น
เออพอมันยังมีคนที่เดินเข้ามาแบบว่าจีเล่นมุกจีบจีอะไรเงี้ยยังมีอยู่ปะ
ก็มีนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ก็มีครับ
เออ
แล้วเราทำยังไงอ่ะ
เรา
เพราะ
เพราะว่า
เออเราต้อง
แต่ก่อนมันแบบเฮ้ยมันสนุก
keep อ่ะ
เพราะว่าถ้าถามไปปุ๊บจีจะต้องรีบตอบกลับมา
จีบจีแล้วมันสนุกเออ
react กลับมาแต่อันนี้คือจีก็แบบ
แต่ เราต้อง keep ความเป็น
หรือไม่ต้องแบบ
ผมว่าจะเป็นช่วงเนี้ยผมอองนอนนอนนิดนึงเมื่อกี้ผมคุยกับพี่ๆอะผม
ใช่ใช่ใช่
เออ
แบบว่า
ยังไงดี
ผมคุยไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพูดไม่ทัน
เออ เออเออ
ไอ้สองหน่อ
เออ
ครับ
คือน็อตหลุดไป
แล้วมันต้องจัดระบบความคิดเรายังไงว่า ชีวิตส่วนตัวชีวิตงานแล้วก็ชีวิตนักธุรกิจ
ผมว่า just go with the flow แบบว่าเจออะไรตรงหน้าก็
ไปต่อ
ประคองมันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แล้วก็ อะไรที่มันไม่ได้ อะไร มันทำให้เรา อะไรที่มันทำให้เราแบบว่าหนักก็อาจจะ let go บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับโฟกัสกับสิ่งที่จำเป็นคนที่รักแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่สำคัญในชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือคุณเมย์พาเราเครียดหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
คุณเมย์พาเราเครียดหรือเปล่า
คุณเมย์พาเครียด
โหไม่เลยพี่เมย์แบบว่าพี่เมย์เป็นคนที่ทำให้เข้าใจ สิ่งต่างๆได้ดีขึ้นคอยสอนแนะนำที่ปรึกษาดีขึ้นด้วยซ้ำถ้าไม่มีพี่เมย์เนี่ยคงจะแย่กว่านี้เยอะเลย
แต่พอเวลาเรามา เป็น part ธุรกิจการรับ บทมันต้องแบบเลือกมากขึ้นไหมว่าบทแบบนี้อาจจะ จะรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย จะมีผลต่อภาพอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆไม่เลยครับแบบว่า จิตวิญญาณความเป็นนักแสดงนี่มันแบบว่า <laughs> มันยัง คือมันเป็นความ มันก็เป็นหนึ่งในความฝันอันสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังคงมองหาบทบาท ที่ ทำแล้ว ไฟลุกในดวงตาอย่างโชกโชนอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ผมว่าก็จะใช้ standard เดิมในการเลือกถ้าบทไหนที่สนุกก็พร้อมลุยแล้วก็ อยากใช้ชีวิตให้เหมือนทุกวันวันสุดท้ายเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่จีเขาถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องน้องชาย
ครับ ครับ
วันที่เปิดตัวหลายคนก็วีดวัดกับน้องเราพาไป
กรีดอ่ะ
เอ
อ๋อครับ
กรีดเพราะหลายคนอึ้งว่าอุ้ยเราสนิทกับน้องเรามากแม้อายุจะแบบคนละรอบกัน
อ
ใช่ใช่ครับใช่ก็ห่างกัน
ปะ
ประมาณ16 ปีครับ ใช่
แต่ทำไมเราดูสนิทกันแบบ
รอบกว่า
ไม่มีรอบวากไม่มีรอบ
เพราะว่าช่วยที่บ้านเลี้ยงมาตั้งแต่เป็น
แล้วก็
เบบี
baby เลยครับแบบว่าเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยเลยแต่ว่าพอมาพูดตรงเนี้ยเขาโตแล้วเดี๋ยวเขาจะเขินไงเป็นวัยรุ่นแล้วใช่เขาแพมเพิร์สอะไรอะไรเงี้ยเขาโตแล้วนะเท่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เออ
แต่เราก็ยังกอดเขายังแบบว่าฟัดเขาแม้เขาจะโต
แต่ว่า ใช่ใช่ครับ ผมยังรู้สึกว่าตอนที่ผมหอมแก้มเขาตอนเขาขวบ2 ขวบเนี่ย เป็นยังไงตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็น
โอ
ไอ้เจ้าก้อนคนเดิมผมจะยังหอมแก้มเขาต่อให้เขา
อ่า
แต่งงานมีหนวดแล้วอะไรผมจะหอมแก้มเขาเหมือนเดิม
แล้วถามเขาไหม
เอาไหมเออเขาโตแล้ว
<laughs> เราพูดเองเลย
เขาทำงานแบบนี้
ไม่ต้องถามเขาไหมลูก
ไม่ต้องไปรับความร่วมมือครับผม
ไอ้อะ
จัดการเลย
หอมฝ่ายเดียว
อ๋อ
เออเขาเป็นไงบ้างพอเขาเหมือนโดนเปิดวาร์ปว่าเนี่ยคือน้องชายจีหล่อน่าจะเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ชิลๆนะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลครับใช่เขาค่อนข้าง into กับพวก ฟิสิกส์ มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็เลยว่า
เออ
ก็คือไม่มีแววด้านวงการบันเทิงเลยเหรอคะเขาสนใจไหมคะ
ก็สนใจ art บ้างแต่ว่าเป็นงานอดิเรกพูดง่ายๆว่าไม่น่าจะมีอะไรไม่น่าจะมี คนสนใจที่เหมือนผมเลย ครับ
เขามีมาถามไหมกับเรื่องงานของเรากับการเป็นนักแสดง
ถามเขาก็ support อะไรเงี้ยพยายามให้กำลังใจเป็น supporter ที่ดีมากๆอะไรเงี้ยครับ
ชื่นชมพี่ชายยังไงบ้างไหมคะกับพี่ชายเก่งขนาดนี้แบบ นักแสดงนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะเขินๆไม่ค่อยกล้าชมมากแต่เวลาแบบว่าสมมุติว่าอนงเข้าอย่างเงี้ยภาคสองผมก็มีเสื้ออนงใช่ไหมครับ เขาก็จะไม่พูดอะไรมากเขาก็แบบว่าพี่จีขอเสื้อเจมตัวนึงแล้วเนี่ยเขาอยู่ค่ายเขาก็ใส่เสื้อไปเข้าค่าย
อืม
อะไรเงี้ยใส่โปรโมทให้ ใช่ครับบางทีมากสุดก็แบบ ดีมากดีมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าไม่อายุไม่ได้เป็นระยะห่างขนาดนั้น
ผมว่าความรัก ใช่ผมว่าถ้าผมว่าก็ความรักแหละพอมีความรักแล้วรักใครสักคน อย่าง 100%อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีสิ่งไหนเป็นข้อจำกัด
แสดงว่าเขาอันดับหนึ่งเลยถ้าพูดถึงเรื่องความรักของจี ถ้าไม่นับแม่อ่ะก็คือเขาอันดับหนึ่งสำหรับเราเลย
ครอบครัวใช่ครับใช่ก็รักจริงแล้วก็หลายคนผมก็รักรักทุกคนรักแม่รักน้องรักน้าปื้มคุณปู่พ่ออะไรอย่างเงี้ยก็รักทุกคน
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณค่ะวันนี้พี่จีจริงจัง
นี่มันจะเหมือนเป็นสารคดีชีวิตเลย
อินเสิร์ตก่อน อินเสิร์ตก่อนค่ะพี่จี